Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เกิดเหตุเก้งพลัดหลงเข้ามาในหมู่บ้านหมาไล่กัดเฮ็ดให้เก้งได้รับบาดเจ็บชาวบ้านได้ซอยกันจับไว้เพื่อซอยเหลือเก้งและแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาทำการซอยเหลือ ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ นายสาธิตพันธุมาศหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาจังหวัดศรีสะเกษได้รับแจ้งจากนายกำพลธรรมพรผู้ใหญ่บ้านบ้านไร่พัฒนาว่านายตั้งทุ่มแพงอายุห้าสิบเจ็ดปีราษฎรบ้านสันติสุขได้จับเก้งเพศเมียทองอ่อนหนึ่งตัวได้พลัดหลงเข้ามาในหมู่บ้านถูกหมาไล่กัดที่บริเวณขาหลังขวาได้รับบาดเจ็บซึ่งชาวบ้านประมาณสิบคนได้ซอยกันจับและซอยเหลือไว้และได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาไปตรวจสอบและนำเก้งส่งไปยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์เพื่อทำการปฐมพยาบาลทายาฆ่าเชื้อและฉีดยาแก้ปวดยาแก้อักเสบพร้อมเฝ้าระวังสังเกตอาการและทำการรักษาก่อนปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์